5 4 3 2 1 0 ใครคือครู ครูคือใคร ในวันนี้ ใช่อยู่ที่ ปริญญา มหาศาล ใช่อยู่ที่ ที่เรียกว่าครูอาจารย์ ใช่อยู่นาน สอนนาน ในโรงเรียน
ครูคือผู้ ยกระดับ
วิญญาณมนุษย์
ให้สูงสุด กว่าสัตว์ เดรัจฉาน คือผู้ สั่งสม อุดมการณ์
ปณิธาน เพื่อมวลชน ให้ตนเอง ครูคือผู้ ที่นำทางความคิด ให้รู้ รู้ รู้ผิด คิดอ่านเขียน ให้รู้ทุกข์ รู้ยาก รู้ภาคเพียร ให้รู้เปลี่ยนแปลงชื่อ รู้สร้างงาน
ครูจึงเป็น นักสร้าง ผู้ใหญ่ยิ่ง
สร้างคนจริง
สร้างคนกล้า
สร้างคนเก่ง
มุทิตาจิตแด่ คุณครูมาลี ลิ้มประเสริฐ และคุณครูอารีย์ รุ่งโรจน์
วันเวลาดีๆเหล่านั้น เธอยังคงจำมันได้ไหม วันที่เคยร่วมทุกข์และสุขจนล้นหัวใจ วันที่เราได้ผ่านมาด้วยกัน แต่ว่าเวลาที่ผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนั้น อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งถ่ายทอดเรื่องราวเป็นพันๆให้เธอรู้ ให้ทุกๆครั้ง ที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน วันที่เราไม่เคยย่อท้อ วันที่เราต่างมีความฝัน และทำทุกๆสิ่งด้วยหัวใจเดียวกัน เธอยังคงจำมันได้ใช่ไหม แม้ว่าเวลาจะผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนี้ อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งบอกเรื่องราวที่ดีๆเตือนให้รู้ ให้ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหั หัวใจเราผูกกัน เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน
ก่อนเกษียณขอฝากข้อคิดสำหรับคุณครูทุกท่านว่าการที่เราจะเป็นครูที่ดีได้เราต้องเข้าใจในตัวเด็กรักเด็ก แล้วก็มีความเป็นครูทั้งด้านร่างกายและใจเราด้วย การทำงาน ก็ต้องจริงใจต่อกันมีสัจจะ พูดอะไรก็ต้องทำอย่างที่ตัวเองพูดให้ได้ถ้าคิดว่าทำไม่ได้อย่าพูดออกไป ให้ คิดก่อนพูดแต่ไม่ให้พูดทุกอย่างที่คิด ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนก่อนเกษียณครูขอฝากข้อคิดสำหรับนักเรียนวิชาภาษาไทยเป็นวิชาที่ต้องอ่านเขียน แล้วก็พูดให้ถูกต้องเป็นก้าวแรกของการ เรียนรู้สิ่งต่างๆดังนั้น ถ้านักเรียนอ่านเขียนออกและถูกต้องนักเรียนก็ จะเรียนวิชาอื่นได้ดีแล้วก็ เป็นก้าวแรกของการที่จะก้าวต่อไปในด้านการงานการอาชีพและ ในด้านทักษะชีวิตต่อไปค่ะ ขอให้ตั้งใจเรียน
ภูมิใจที่ได้เป็นครู คำว่าครูอยู่คู่เราตลอดไป
จะเก็บมันเอาไว้ ในใจ เพราะฉัน ไม่อาจฝืนย้อนคืนวัน ให้หวนได้ไหมทำได้เพียงคิดถึง นับจากนี้ไปเธอจะอยู่ในใจเป็นเรื่องจริงในความทรงจำ